แม่ แม่จะเก็บไปทำอะไรเหรอ
เก็บไปทำยาสมุนไพรจ้ะลูก
แล้วพวกผมจะขอตัวไปขายเครื่องประดับม้งที่ต่างหมู่บ้านนะครับ สักประมาณ 2-3 เดือนครับ
จ้ะลูก ไปแล้วระวังดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับ
แม่ครับ ถ้านั้นขอไปเก็บของก่อนนะครับ
จ้า
พี่ นี่เราจะเอาของพวกนี้ไป
ที่หมู่บ้านไง จะถึงแล้ว
เฮ้ย จริงด้วย มีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นนี่นะ
นั่นไง ไปเร็ว ไปเร็ว
แม่ครับ เป่ายังไงครับ
เป่าแบบนี้
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือซื้อเครื่องประดับม้งไหมครับ
ไม่ค่ะ มีแล้วค่ะ
ไม่ซื้อเหรอครับ
ไม่ค่ะ พวกหนุ่มๆ มาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ ก็มาขายนี่แหละครับ
ก็มาขายเครื่องประดับม้งนะครับ นี่มีที่พักไหมครับ
ไม่มีค่ะ ช่วงนี้แถวนี้ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวอยู่กับยายก็ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอไปขายเครื่องประดับม้งตามหมู่บ้านก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาครับ
ถ้างั้นไม่รบกวนนะครับ
โดลี แคนอันนั้นเหมือนของปู่เราเลย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวค่อยไปถามคุณยายคนนั้นว่าใช่ของปู่เราไหม
ได้ ถ้างั้นเราก็ไปขายก่อนเลย
ไป คุณยายครับ กลับมาแล้วครับ
เหรอจ๊ะ
ยายครับ คือว่าแคนอันนี้นี่เป็นของปู่โถเราไหมครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เมื่อก่อนมีผู้ชายคนหนึ่งมาที่นี่ แต่ว่าเขาลืมเอาไปน่ะ
อ๋อครับ น่าจะเป็นของปู่โถผมมั้งครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวยายไปเอาให้ แล้วก็เดี๋ยวยายไปหาที่พักให้นะ
ครับ เอา
เป่าเป็นไหม
เป่าเป็นครับ
ถ้างั้นเป่า ยายไปเตรียมกับข้าวก่อนนะ
ครับ
ไปได้แล้วลูก
Koj yog tus kuv hlub, koj yog tus kuv nco, Kuv xav txog koj puas paub tias koj yog txhua yam nyob rau hauv kuv lub neej no.
ทำไมแม่ไม่เคยเห็นลูกยิ้มเลย หรือว่าลูกจะชอบหนุ่มคนนั้น บอกแม่หน่อย
เต่าแล้ว
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
วันนี้จะกลับแล้ว เดี๋ยวจะมาสอนเป่าแคนนิดนึง
ได้ ได้ครับ
จะเป่าไหมล่ะ
เป่าครับ เข้ามาทำไมครับ เดี๋ยวเราไปถามให้ อ๋อ ให้เราเอาไปให้มูจิเหรอ ได้ เดี๋ยวเราเอาไปให้ มูจิ น้องคนนั้นบอกให้เราเอามาให้
เหรอ ขอบใจมากเพื่อน เดี๋ยวไว้นี่ก่อน
มาสอนเป่าแคนหน่อย
เป่าได้เท่าไหร่ละ ลองเป่าให้ฟังหน่อย
ลองเป่าดิ
เราเป่าไม่เป็นอ่ะ ช่างเถอะ
งั้นพวกเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
ครับ
โชคดีนะ
ครับ
เอาของไปด้วย
เอ้ย
โชคดี
ยาย หนูเห็นลูกของยายอะ ไปกับหนุ่มที่มาขายเครื่องประดับม้งแล้ว
ไปนานหรือยัง
นานแล้ว
เดี๋ยวยายไปตามก่อน
แม่ครับ กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ
หิวข้าวกันยัง
หิวมากครับ ไส้จะขาดอยู่แล้วครับ
กลับบ้านเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กินจ้ะ
ครับ
หนู หนูเป็นไรหรือเปล่า หนูรีบโทรไปเรียกพี่โทรมาสิ
โอเคครับ เฮ้ยพี่ ผู้หญิงที่ห่อข้าวมาให้พวกเรากินอ่ะ เขาเป็นลมที่หน้าบ้านเรา ไปเร็ว
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอ
เป็นคนที่หมู่บ้านนู้นนะครับ ที่เอาข้าวให้พวกเราก่อนที่จะกลับบ้านครับ
เห็นลูกสาวแม่ผ่านมาทางนี้หรือเปล่า
คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่สัง พี่สังมา
ลูกเป็นไรเหรอ ตื่นสิ เป็นไรเหรอ ลูกสาวแม่
เป็นลม
อ๋อ ยังไงก็ต้องแต่งกับลูกสาวของแม่
ผมมีแฟนแล้วครับ
มีแฟนก็ทีแฟนกันไปสิ
แต่งเถอะลูก เขาอุตส่าห์มาหาลูกถึงบ้านนะ
ครับ แต่งก็แต่งครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาฉันไม่มีค่าเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
จะไปไหน
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอ
Koj nyob ntawm kuv ib sab, ntsia nws lub siab quaj rig. Koj los mob siab, kuv los mob siab, tus neeg mob siab. Tiam sis koj tsis paub li tias kuv mob siab npaum cas. Txhua txhua zaus uas koj nrog nws nyob los nej mus twg ua ke. Koj hlub kuv, koj nyiam kuv.
ลูก แม่แต่งงานแล้ว มีผู้ชายไม่ต้องมาหาแม่นะ แม่ไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆ ล่ะลูกสาว
ลาก่อนพี่สัง
ครับ ที่รัก เราไปเยี่ยมแม่ยายกันเถอะ ไปเถอะ ไม่ได้ไปเยี่ยมแม่ยายมา 2 ปีละ เดี๋ยวไปเตรียมของกันเถอะ
ลูกแม่
โอ้ สวัสดีครับ พี่สังครับ
ว่าจะมาหาแม่ถ้าได้ลูกชาย
มอจิ เราไปกระต่ายกันไหม ไป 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 ไปด้วยคนดิ ไป
เผ่าของเราอ่ะเป็นเผ่ากินคน แม่บอกไงว่าอย่ามาหาแม่ ถ้าลูกสาวไปแต่งงานกับชายคนอื่น ถ้าได้ลูกชาย คนแรกได้ลูกชาย แต่ถูกกิน ลูกมาหาแม่ทำไม ทำไม ต่อ
จะไปยิงกระต่ายกันที่ไหนวะ
ที่นี่แหละ
อ๋อ ถ้างั้นข้าขอไปฉี่ก่อนนะเว้ย ปวดชิบหาย
อะ ไปฉี่ด้วย อยู่นี่รอนะ นี่แหละ มานี่ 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 ตอนนี้เขากำลังฆ่าลูกของมุจิอยู่ เราไปฆ่ามุจิแล้วเราจะไปกินลูกของมุจิกันเถอะ ไป
เนี่ย พี่สังกับพี่คังเขาคิดจะทำเรื่องชั่วๆ นะเว้ย
เรื่องอะไร
ก็เขาคิดจะกินลูกของพี่น่ะสิ
ฮะ
เออ จริง
โกหกเปล่า
จริงสิ
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้สังไอ้คังก็มาหรอก พี่สังกับพี่คังเป็นเผ่ากินคนเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย ไปได้แล้ว
ผู้หญิงชั่วๆ อย่างเธอไม่สมควรที่จะเป็นแม่ของลูก
Peb tsis xyoo tsis tau sib ntsib, zoo li koj nyuam qhuav nrog kuv nyob, koj tus ntxhiab tsis tau kuv siab, ua rau kuv thov nco koj ib zaug dua. Kuv puas tseem yog tus uas koj hlub, tuaj koj ib txwm khaws tau koj nruab siab. Txawm hais tias tsis tau ua ke, sij hawm mus tsis tau los, kuv tseem nyob rau lub sij hawm uas muaj koj.
พี่ ไปเร็ว มีผู้สาวคนหนึ่งอ่ะ เขาเป็นลมที่
สังคัง
ยังไงอะแม่ก็จะไม่พาลูกสาวของแม่ไปแล้ว เพราะลูกสาวของแม่มาถึงบ้านของลูกชายยังไงก็ต้อง
ผมมีแฟนแล้วครับ
ไม่ ยังไงอะแม่ก็จะให้ลูกสาวของแม่ให้ลูกชาย เพราะมันผิดประเพณี ยังไงก็ต้องแต่งอยู่ดี
ไป มึงไปไหน
ลูกสาวแม่ชอบหนุ่มคนนี้ จึงตามลูกชายคนนี้มา อยากแต่งงานกับลูกสาวของแม่ไหม
ไม่อยากครับ
ไม่ชอบเหรอ สวยจะตาย
แต่มันเป็นใบ้
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็เห็นไฟ
รับ เฮ้ย มูจิ ลูกของเจ้าอะ
พี่ช่วยอย่างเธอ ไม่สมควรเป็นลูกของพ่อ
เฮ้ย อะไรกันอยู่
พี่ซันกับพี่ซัน เป็นเผ่าของคนเหรอ
ใช่ รู้
ทำไร พี่ช่วยอย่างเธอ ไม่สมควรเป็น
หนูลัง คัท
Peb tseem xyoo tsis tau sib ntsib, zoo li koj nyuam qhuav nrog kuv nyob, koj tus ntxias tsis rau kuv siab, ua rau kuv rov nco koj ib zaug dua. Kuv puas tseem yog tus uas koj hlub?